สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ทัวร์ลงการบินไทย หลังไม่สนใจกระแส แฮชแท็กแบนเนชั่น ส่งปาท่องโก๋ให้กนกช่วยโปรโมท แม้ว่ากระแสสังคมจะพยายามคัดค้านติด แฮชแท็กแบนเนชั่นและผู้สนับสนุนของเนชั่นก็ตาม เพราะการกระทำที่บิดเบือนข่าวและไร้จรรยาบรรณสื่ออย่างไม่รับผิดชอบต่อสังคม รวมถึงการที่วิจารณ์กรณีก่อนหน้านี้ที่ดึงท็อปดารณีนุชมาช่วยโปรโมทงาน แต่ว่าทางการบินไทยก็เหมือนจะไม่ได้ใส่ใจกับเสียงเหล่านี้อยู่ดี ว่าส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ขององค์กรหรือยอดขายก็ตาม โดยเฉพาะล่าสุดกับการส่งขนมปาท่องโก๋ที่กำลังขายดีเป็นเทน้ำเทท่า คนต่อคิวซื้อกันยาวอยู่นี้ ให้กับกนกรัตน์วงศ์สกุล ผู้สื่อข่าวช่องเนชั่นได้ลองกินและช่วยโปรโมทอีกด้วย แน่นอนว่าทัวร์ลงอย่างไม่ต้องสงสัยกับจุดยืนที่การบินไทยยังคงทำอยู่ ก็ต้องรอดูว่าจะมีผลกับยอดขายที่กำลังจะฟื้นฟูกิจการอยู่หรือไม่กันค่ะ อาทิแฮชแท็กการบินไทย เจ๊งเพราะตัวเอง ทำไมประชาชนต้องไปอุดหนุนปาท่องโก๋ แทนที่จะอุดหนุนร้านคนเข็น อาเจ๊ก อาแปะ ให้เขาอยู่ได้ ตลาดใกล้ๆปาท่องโก๋การบินไทย ก็สีลมซอยสิบ เดินไปอีกนิดก็ได้อุดหนุนแล้ว คิดจะช่วยซื้อก็ดูกันนิดนึง เงินพวกคุณเขาเอาไปจ้างงาน แฮชแท็กท็อปดารณีนุชแล้วเห็นไหม ทำไมการบินไทยไม่เอาไปขายให้กับรัฐบาลครับ เห็นอวยกันจัง ตอนการบินไทยเลือกท็อปดารณีนุชมาร่วมกิจกรรม คิดว่าอาจไม่ตั้งใจ มาวันนี้ได้รู้แล้วเหรอว่าตั้งใจทั้งหมด เมื่อเห็นปาท่องโก๋การบินไทยในมือของกนกรัตน์วงศ์สกุล ต้องสลิ่มมากแค่ไหน ถึงทำแบบนี้ในสถานการณ์นี้ แฮชแท็กแบนเนชั่น มีคนทักมาสนับสนุนอีกเสียงว่าทีม พี อาร์ ของการบินไทยตั้งใจทำทั้งหมดนี้ ทั้งท็อปดารณีนุช กนกรัตน์วงศ์สกุล เพื่อตั้งใจเย้าแหย่ฝ่ายตรงข้าม และบอกว่าฉันเป็นฉันแบบนี้ ไม่แคร์ใครคนอื่นทั้งนั้น เราเชื่อว่าอาจเห็นคนอื่นอีกแน่ เผลอๆเป็นสนธิสัญญาปองเมียว ม้า สุเทพ อภิรัตน์ก็ได้ อุดหนุนปาท่องโก๋ตามแผงลอยทั่วไปเถอะ พ่อค้าแม่ค้าตาดำๆ น่าช่วยเหลือกว่าเยอะ นี่ของการบินไทยที่พวกเราไม่ได้ก่อ เราไม่ต้องรู้สึกผิดก็ได้ ถ้าจะไม่ช่วยซื้อของมัน อิกนอประชาชนแบบนี้ งั้นก็ขอให้ต้องขายตลอดไป เอาเงินไปให้พ่อบินเล่น ส่วนตัวเองก็ต้องทอดปาท่องโก๋วนไปวนไปวนไป พวกสลิ่มมีกำลังซื้อสูงกว่ามั้งครับ เจาะตลาดเฉพาะกลุ่ม เขาชัดเจน มานานแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก โพสต์จัง ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ